คะภารกิจของเราก็คือการไป ตามเอา ตั๋วรถไฟนะคะ เอา มาก็เช้า มาแล้วก็ยังฟาวอีก อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะจ๊ะ เงียบมากตอนเช้าที่อินเดียไม่เหมือนกับบ้านเรานะที่ตอนเช้าจะมีตลาดเช้าเนาะเยอะแยะมากมายนะคะ แบบมีไก่ย่างมีหมูย่างมีข้าวเหนียว อินเดียเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีอะไร และเงียบมาก วันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็คือการไป ตามเอา ตั๋วรถไฟนะคะ เอาพาสปอร์ตมาป่ะเธอ
เอามาเอามา
เอามานะเดี๋ยวเราจะไปตั๋วรถไฟจะไปซื้อตั๋วรถไฟกันนะคะ ซึ่ง ก็ลุ้นอยู่นะ เมื่อวานเขาบอกว่าให้มาวันนี้นะคะ ถึงจะเรียกว่าตั๋ว emergency ได้นะคะ ให้มาวันนี้นะคะอ่ะโอเคไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อมาตามหาตั๋วที่จะไปมุมไบ เรามาดูกันว่าวันนี้จะสำเร็จไหมเรื่องตั๋ว
ทำไมหน้าสภาพเป็นอย่างนั้นนะมันเช้ามากเลยเหรอ
เออตื่นตั้งแต่ตี 5นะจริง
อันนี้ดู
คือรถไฟเนี่ยไม่ว่าจะมาตอนไหนคนก็เยอะนะ
ดูสิเมื่อวานมาตอนบ่าย เอ้ยตอน เกือบจะเที่ยงแล้ว คนเยอะวันนี้มาตอน
มาตอนนี้ก็คนเยอะ
6:44ก็6 โมงเช้าอยู่ดีคนบานเบอเลยนี่
มาก็เช้า มาแล้วก็ยังฟาวอีก เมื่อกี้เดินไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเคาน์เตอร์เปิด8 โมง แต่เรามาถึงตอน6:49เฮียมากบอกเลย
แล้วเนี่ยเราไปไหนกันก่อนอ่ะ ตอนนี้เรารอเวลา
คงคิดว่าต้องหาชากินสักแก้วหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปหา
ชั่วโมงกว่า
ชาอินเดียกินกันดีกว่า
ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยเมื่อกี้
ใช่เดี๋ยวพา
ผ่านเข้ามามีตลาด
จะได้พาลูกเพจดูไปด้วย ว่าชาอินเดียทำมันยังไง โอเคโอเคโอเค
อะไรนะ
ไอ้นโนกูมีตังค์
และนี่ก็คือชานะคะ ชาอินเดียหรือว่า ใจนะคะ ซึ่ง มีหลายแบบนะคะ บางทีก็เรียกว่า masala tea บางทีก็มีส่วนผสมของขิง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารสชาติของชาร้านนี้เป็นไง นี่หน้ายังไม่ตื่นนะเอาจริง เออดี เป็นชาปกตินะคะ เป็นใจธรรมดาคือชานมนะคะ ชานม และอากาศร้อนอย่างนี้แล้วกินชาร้อนอ่ะคิดดู
กลิ่นของนรกเริ่มมาละ หลังจากพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ออก
เพราะว่า ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ไอความร้อนมันเริ่มแบบ เหมือนมันเริ่มปะทุขึ้นแล้วเพราะว่าที่เนี่ยเพราะตอนกลางวันน่ะคือมันร้อนมากอย่างเมื่อวานเนี้ยประมาณ40กว่านะคะ คือมันร้อนมาก ตอนนี้ ต้องรีบเก็บเกี่ยวก่อนอากาศเย็นๆ
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินชาก่อน บ๊ายบาย
ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับ ตั๋วรถไฟของโควต้านักท่องเที่ยวนะคะโควต้าของ tourist นะคะนี่แล้วก็เดินทางจากสถานีเชนไนนะคะ ไปที่อะไรนะ
To Chhatrapati Shivaji Terminus, Mumbai.
มุมไบนะคะอ่ะโอเคชื่อยาวมากเธอฉันไม่สามารถที่จะออกเสียงได้คือลิ้นมันรัวมากนะคะ ในราคานะคะ3คน 5,940 รูปีนะคะ ก็ตกคนละแค่ 1,000 บาทแม่หมูนะคะ 1,000 บาทก็คือถูกมากนะคะ
อืมใช่ประมาณ 1,000 บาท
อย่างที่บอกก็คือถ้าเมื่อวานนี้นะคะ เราต้องเสียคนละ 7,000 บาทค่า เครื่องบินขาเดียวเราคงไม่ไหวเนาะโอเค เย้ mission complete
แต่ว่าเรามารอนานมาก
ใช่เรามารอนานมากคือ
ตั้งแต่6 โมง
เขาบอกว่าให้เรามาตอน7 โมงใช่ไหมแล้วมาถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกว่า ข้างบนเนี่ยขึ้นมาได้ตอน8 โมงแต่เราก็แอบขึ้นมาทางลิฟต์นะคะ พอมาถึงเคาน์เตอร์ปุ๊บเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งบอกว่าเคาน์เตอร์จะเปิดให้บริการแค่ 10 ถึง 11 โมงเท่านั้น เท่ากับว่าเราตื่นตั้งแต่ตี 5จนถึง 11 โมง เรามีความอดทนมากค่ะ และในที่สุดเราก็ได้มา ร้อนมากคุณผู้ชมค่ะ บอกได้เลยว่า นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ ๆ มันจะไม่เย็นแล้วต้องรีบกินนะคะ ตอนนี้ร้อนร้อนสุดๆ และนี่ก็คือภาพบริเวณภายในนะคะ สถานีรถไฟ ซึ่งถือว่าเป็นระบบ เขาเรียกขนส่งที่ได้รับความนิยมที่สุดในประเทศอินเดีย เพราะมีราคาถูกมาก ถ้าเทียบกับเครื่องบิน
การรถไฟที่นี่นะคะ อย่างเครื่องบินเนี่ย ราคาประมาณปีละ2,500 บาทขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่นะ ต้องดูระยะทาง แต่จะถูกจำกัดด้วยน้ำหนักแค่ 15 กิโลนะคะ แต่ถ้าเดินทางโดยรถไฟคุณดูสัมภาระพี่เก๋ดิ เยอะมากนะคะ ไปรถไฟค่ารถไฟถูกมาก น้ำหนักก็ ถูกตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีค่าระวางสินค้านะคะ ฉะนั้นแล้วการเดินทางโดยรถไฟถือว่าประหยัดแล้วก็สะดวกสบายที่สุดไปดิฮะ
ถึงเวลาขึ้นแล้ว
platform number 8
ไป platform number 8
เรื่องตื่นเต้นอีกแล้วครับ อยู่ดีๆซิดก็บอกว่าเอากระเป๋าวางรอตรงนี้ก่อนแล้ววิ่งไปไหนไม่รู้ วิ่งตามไปก็ไม่ทันเพราะเนื่องจากกระเป๋ามันเยอะ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่า
จะมาผิด stage หรือเปล่า
ผิดสถานีหรือเปล่า น่ากลัวที่สุดเพราะเคยผิดสถานีมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ฮะ ผิดแพลตฟอร์มครับ ผิดแพลตฟอร์มครับ ผิดเครื่อง ผิดอะไรนะ ผิดตู้ ต้องวิ่งที่ครับนะ และแล้วเราก็มาถึงที่ ตู้ของเรานะคะ เป็น ตู้นอนแบบแอร์นะคะ ซึ่งที่เราวิ่งมาเมื่อกี้นี่คือเป็นตู้นอนแบบพัดลม อันนี้คือตู้นอนแบบแอร์ และเราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ บอกแล้วว่าพี่ไม่เคยจองได้ที่นั่งด้านล่าง ของเรารอบนี้นะคะ เป็นที่นั่งด้านบนแล้วก็ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวพอตรงกลางปุ๊บตอนกลางคืนเขาก็จะดึงเบาะอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็จะใช้สายอย่างเงี้ยคล้องแล้วก็นอนตรงกลาง บอกแล้วว่าไม่เคยได้นอนได้นั่งที่นั่งดีๆ ไม่มี เวลาจองทีไรได้แต่หอคอยงาช้างตลอดปวดหัวมาก แล้วคือมันลำบากอะสำหรับ3ชั้นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ three tier ใช่ไหม three tier นะคะก็คือ3ชั้น แต่ถ้าเกิด two tier ก็จะเป็นเตียงนอน2ชั้น แต่ถ้าเป็น first class ไม่เคยจองได้ค่ะ เพราะว่าที่นั่งมันมีจำกัดในเครื่องบินนะคะ และนี่คือความสนุกสนานบนรถไฟนะคะ กับ the gang ของเรา Say hi.
อันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ซึ่งเราก็สั่งแบบ non veg นะคะ ไม่ต้องเรื่องเยอะ เพราะว่าอะไร มีแค่อย่างเดียวก็คือบรายานี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็น่าจะไก่ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ และในถุงนี้นะคะก็จะมี อะไรล่ะ ดูก่อนเป็นอะไร
देख के देना फिर भाई।
อุ้ย น่าจะน่ากลัว อุ้ยตาย
पैसा काट।
นี่ค่ะ เป็นน้ำแกงนะคะ เป็นน้ำแกงแบบนี้นะคะ เป็นแกงดาโอเค ไม่ได้ไม่ได้
100 को दे।
เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันค่ะ
เก๋ เดินเร็วๆจะถึงปุยเน่แล้ว เก๋มารุนสวัสดิ์ลูกเพจหน่อยเร็ว สภาพคืนนรกเป็นยังไงบ้าง
หนาวอ่ะไม่มีผ้าห่มไม่มีอะไรเลย หนาวมาก ไม่ไหวเลยอ่ะ อยากได้ถูก ถูกก็ต้อง รับสภาพอะเนาะ ลุกก็ไม่ได้อะถ้าลุกต้องออกเลยไม่มีพื้นที่ เหมือนซ้อมตายในโรงอะมันมีระยะเนี่ย
อันนี้เป็นทริปพิเศษที่เราคิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจแต่พอดีว่าซิกบอกว่าเฮ้ยเก๋เราผ่านองค์พ่อดักดูเศษไหมลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลงนะคะ เราก็เลยลงที่สนามบินปูนสถานีรถไฟปูเน่เพื่อที่จะมากราบสักการะองค์พ่อดักดูเศษนะคะพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีตัวเก๋เองเนี่ยเคยมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่หมูไม่เคยมา และวันนี้คือวันสำคัญนะคะ คือวันบูชาพระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวเราไปกันไปเก็บของที่โรงแรมก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าวัดองค์พ่อดักดูเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บริเวณภายในวัดนะคะ อาจจะเข้าไปถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ แต่เราจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ องค์นี้คือพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีที่คนไทยรู้จักดีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน